เอา1 2 3
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วันนี้พวกเราสองคนมาเล่นในเกม
อะไรนะลืมอ่านชื่อแมปไอ้เชี่ยเดี๋ยวขึ้นไปให้เดี๋ยวขึ้นไปให้
โอเคแม่มันนั้นจะมีมินิเกมอย่างละสองมีดสองปืนสอง มาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ใช่ มันจะคล้ายๆ map Murder ใน Minecraft อะ
ใช่
แต่แค่มันเราต้องแบบมานั่งสุ่มว่าใครจะเป็นอะไรประมาณเนี้ย
เนี่ย ใช่ ถ้าเวลาถึงเวลายิงไฟมันจะดับปุ๊บ
เฮ้ยมีคนเป็น
ไม่ไอหมอนี่มันเล่นชนะไง
นี่ มีฝาแฝดกับแก ฮ่า
เฮ้ยผมเจอฝาแฝดว่ะท่านผู้ชมเด็กชุดไม่เหมือนกันนะ ซึ่งไอ้ murder นะไฟมันจะดับและฆาตกรจะยิงใครก็ได้ สามารถจัดฉากคนอื่นได้นะ <laughs> แล้วก็พอถึงเวลาโหวตเราก็ต้องโหวตให้ถูกคนถ้าเราโหวตผิดคนปุ๊บคือฟ้าก็ดับ ฟ้ามันก็จะผ่าใส่
ฟ้าก็จะผ่า
ถ้าเราโหวตถูกก็คือถ้าเราโหวตโดนฆาตกรน่ะ
เฮ้ยเริ่มเกมแล้วเริ่มเกมแล้ว
ใช่ใช่ นี่คือมินิเกมอะไรมีมีดด้วยน่าจะเป็นเนี่ยเกี่ยวกับมีด
เกมไหนอะ
อะไรโหวตให้โหวตอะไรอ๋อให้โหวตคนลงไปสู้กันผมจะโหวตไอ้หมอข้างๆผมนี่โหวตมัน โหวตมันมือผมชี้อยู่ เขียนสั้นๆลุกขึ้นอ้าวสองคนเรียบร้อยตายแล้ว
ฉันยิ่งเล่นไม่ค่อยดีอยู่
เสียง ไม่ค่อยมีฮะเดี๋ยวผมจะไปเร่งเสียงให้โหวตใครอ่ะโหวตอีเจ๊คนนั้นข้างๆมึงอ่ะ ขอเล่นมุมมองแบบ first person นะผู้ชมโอเคจะเห็นแต่มือแบบนี้นะฮะ
อุ้ยตกใจ
วิตายสองอะไรคนเขาคุยกันอะโหวตใครโหวตอีเจ๊อย่ามาโหวตกูอีตุนโหวตอีข้างๆกู เหียข้างกูเนี่ยโหวตมัน
หมดแล้ว
โหวตมันเอามันเอามัน ลุกเรียบร้อยมันกับอีนี่
ใครอะ ฮะ ยิ่งเล่นไม่ค่อยเซียน
ใครตาย โอ้โห มันปามีด headshot เลยอะโหวตกูใครก็ได้กูอยากลงอะอยากลงเล่นไม่ดีกว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ได้เล่นอะ โหวตไอ้คุณผู้ชายคนนั้น
กลัวตายมากเลยอะ
ผมมาผม ปามีดก่อน เฮ้ยเอาไงล่ะเอาไงล่ะปามีดทั้งคู่เอามาดิมาดิมาดิ
เฮ้ย
เก่งทั้งคู่เอา
ปลามีดยังไงวะปลาไม่เป็นน่ะ
มา headshot headshot
อุ้ย
เอาฟันเอ๊ะ
เอาวะ ใครตาย
ตาย
อ้าว
โอ้ยผู้ชม <laughs> นี่ศพผม <laughs>
เฮ้ยอะไรวะทิ้งเพื่อนอยู่คนเดียวอ่ะเร็วมาก
ตาย ศพ นี่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ชื่อผมเนี่ยฮะชื่อผม XD Blur ก็ขอตัดอุ้ยจะ
What the
โอ้ผมไม่น่าปามีดเลยอ่ะขอตัดไปตอนถึงตอนเกมจบเลยฮะบ๊ายบาย
ทำไมฉันไม่ได้ลุกสักที
ท่านผู้ชมเพื่อนมันนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะนั่งอยู่กับอีนั่นน่ะ นี่ตอนนี้เหลือกันแค่4 คนแล้วฮะเกมใกล้จบแล้วเอ้าเพื่อนผมได้ลงกับไอ้หมอนี่
จะไม่ได้จะไม่ได้จะไม่ได้
เอาว่ะเอาว่ะ เอา
ตึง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 
ท่านผู้ชม
เฮีย
กลับไปดูได้เลย เมื่อกี้มันโดนเต็มๆตัวแต่มันไม่ตายเว้ย
ตายคาโต๊ะเลยแม่งตายคนน่าสมเพชเลย
แกอยู่ไหนอะ
อู้อีนี่มันปามีดใส่อย่างแม่นเลยอ่ะยืนอยู่นี่ไงนู่นไงเพื่อนผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดูศพตัวเองนะ
ใช่เหรอ ทุเรศชิบหายเลย
โอ้ my god โอ้โห MVP +1ตรงนี้เราสามารถกดดูได้กดแปะ นี่ผมอยู่อันดับ2ผมนั้นได้แต้มที่ชนะไป17ครั้งแล้ว
ไม่ได้กี่ครั้งเลย
<laughs> นี่ไงศพมันยังนอนเองเย่อยู่นั่นอยู่น่าสงสารมาก ซึ่งศพเขาไม่น่าสงสารมากเลยนะผู้ชม
ขี้เกียจตัดต่อจังเลยลงที่ไปก็ไม่มีคนเดียว
ใช่ฮะฝากไปติดตามช่องเขาด้วยนะชื่อช่องอะไรนะ เ
KNA
ดี๋ยวขึ้นให้
ว้าย
อุ้ยเริ่มเกมแล้ว
ตกใจหมดเลย
นี่คือมินิเกมอะไรเอ่ย
ปืนหรือเปล่า
อะไร ใช่ปืนเล่มผมขอเล่น
อ้าว
first person เหมือนเดิมไฟดับแล้วแล้วก็จะมีคนยิง
เสียวว่ะทุกคน
4 3 2 ผมจะก้มหน้า 1
2 1 มีใครตายวะ
ฆาตกรไม่ยิง ก้มหน้าอยู่เอ้า
อะไรอะ
ฆาตกรมันออกอ่ะทุกผู้ชมโอ้โหไม่ได้เล่นเลย
อะไรวะ
หรือว่าฆาตกรมันยิงปืนไม่เป็นอ่ะ
น่าจะใช่เฮ้ยทำไมฉันโอ้นี่ไงหน้า
มาตรงนี้
หวัดดีสลีป
เกมต่อไปนี้นั่นก็คือจะมีคน
แก
อะไร
มีคนชื่อแม็กด้วย
เกมนี้จะมีคนหนึ่งคนได้ปืนฮะแล้วก็สลับปืนกันไปเรื่อยๆยิงกันเลยเลือกได้ว่าจะยิงใครเจ๊ เพื่อนผมยุงนั้น <laughs> สวัสดี
แม่มินิเกมนี้มันเล่นยังไงนะ
มันจะสุ่มใครหนึ่งคนได้ปืนแล้วก็ยิงใครก็ได้
อ๋อ
ตามใจชอบเลย
โอ้โห
คุณผู้หญิงไม่โต๊ะล้มเลยใครยิงอ่ะ ใครได้ปืน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีใครได้เหรอ
เฮ้ยแก
มีใครได้
มันมีคนเอาโดรนมา
มีคนได้ปืนแล้ว
เชี่ยข้างๆ
คุณผู้หญิง โอ้ my god เพื่อน
ไอ้คนข้างๆแกมันได้ปืนเว้ยแต่ว่าไอ้คนข้างๆฉันอะมันตาย
โอ้ย ใช่ แต่ว่าตะกี้แม่งปืนจ่อแบบใกล้หน้ากูมากเลยจะยิงแต่ก็ไม่ยิงนะ
แกดูท่าตายมันดิ
ตายใคร ไม่
ท่าตายไอ้คนข้างๆ
เล่นมุมมองแบบ first person อยู่ใครได้ปืนรีบยิงหน่อยสิ
เออทำไมไม่เล่นมุมมองอุ้ยตก
ใครได้ เอื้อ
เกี่ยว
ใช่โดนยิงเลยตายห่า โอ้ท่านผู้ชมโอ้
แกเขียนให้
นั่นคือเพื่อนยิงให้เหรอ
อืม
อ๋ออีนี่มันยิง
ใช่
โอ้โหอีสาระเลว นี่คือเพื่อนผม ขอตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกันนะ
มาเด้มาเด้
เอาเกมต่อไปจะเป็นเรียกว่าไงท่านผู้ชมจะเป็นมีดโอเคเป็นมีด
ใช่เหรอมีอีกแล้วเหรอ
มันจะส่งคนหนึ่งคนได้ลุกออกจากเก้าอี้แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาใคร ที่จะเอาออกมาสู้กับตัวเองอ่ะผู้ชมนิวพีทีบอยโอตายเขาโดนเชื้อ
อุ๊ยปืนยิงไม่ออก ขอตัดไปเลย เชือด
นั่นคือเพื่อนของผมที่นั่งอยู่เว้ยไฟดับอีกแล้วโป้งอีนั่น
What the
เขายิงเพื่อนผม โอ้เขาตายเลยอีนี่ยิงคนนี้เอาว่ะเหลือแค่2คนแล้วเขาจะประจันมีดกันว่ะ
ไหน
ปวดหัวอุ้ย
ทำไมไม่ชนะกับเขาบ้างวะ
ตะกี้มันอะไรหรอไอ้เขียวๆมันลอยมาปักหน้าตัว <laughs> มีดมันลอยมาตำตัว
ไม่เคยชนะเลยสักเกมที่เล่นด่านนี้มา
อือฮึ ซึ่งมันก็เล่นยากอะ คุณผู้ชมต่อไปนี่อาจจะเป็นแบบ จะส่งคนหนึ่งคนได้ลุกออกจากเก้าอี้แล้วก็โหวตเลยว่าคุณจะเอาใคร ใช่ไหมเพื่อน
ไม่ ไปดีกว่า
ดูหน้าเขาสิเขาเลี้ยงหนูแหละหนูตัวนั้นชื่ออะไรอ่ะเจอรี่เหรอ
ไม่
ไอ้เจอรี่หน้าตูดๆนั่นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ชื่อเจอรี่
มันชื่ออะไร
ชื่
ชื่อ
อแบ็ค
แบ็คแบ็คอะไรแดงแดงขนาดนั้น เฮ้ยคุณผู้หญิงคนนั้นเขาได้ลุกออกจากเก้าอี้ว่ะท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าเขา
ให้เลือกเหรอ
ใช่เขาเลือกใครอ่ะคนนั้นก็จะได้ลุกโอเค นิวบี้เอาว่ะเอาว่ะเขาแทงกันละเอามองไม่เห็น
เฮ้ย
มองไม่เห็นน่ะมองไม่เห็นเขาใครตาย นิวบี้ตายคุณผู้หญิงอยู่แล้วใครได้ลุก เอาว่ะเอาว่ะเลือกคุณผู้หญิงไปเนี่ยคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
ไม่ใช่ แค้นว่ะแค้นว่ะ
ตาย
เอ้าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เขาไม่สู้กันเขาเก็บมีด เอาไปแทงไอ้หมอนั่นเฉยเลยเอา
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
ทำไมไอ้คนที่นั่งข้างๆฉันไม่มีผมวะ
ไม่รู้ศูนย์แล้วตายคู่
ทุกคนดูดิ
<laughs> เพื่อนผมไม่ได้นั่งกับไอ้โลนไซตามะ เอาอะอุ
เฮ้ยตกใจ้
ย แล้วกูจับอะไรมันเนี่ย <laughs> มือมันยืดไปจับไอ้นี่มันอะ
เฮ้ยไอ้โรมันเลือกใครเลือกแกเหรอ อุ้ย
โอเคเกือบถึงตูแล้ว
เดี๋ยวอีนี่
มันปามันจะลองปามีดแต่มันปาไม่เป็นอะไรมึงจะทำอะไรกู
ฉันปาไม่เป็นเหมือนกันนะ
เอาตายห่า โอ้ใครเขาก็ปาเป็น
เฮ้ยแมวเหมียวน่าเลิฟ
น่าเลิฟแต่มันเก่งนะดูจากการแต่ง
เฮ้ยอุ๊ยตายหน้ากูเลย
โอ้โหอาจารย์
แกดูตีนมันดิ
เอาใครดีวะ เอาอีเจนี่แล้วกัน
อีเจ๊ด้วยนะ
โอ้ยค้าง
ระวังตายนะ
ปามีด แม่งไม่โดนอ่ะ
ไม่โดน
ปามีด
8 7 6 5 4
ปามีด แตก
3อุ้ย3 วิพอดี
โอ้โหเก่งจังวะท่านผู้ชมทำไมผมเก่งจังเลยโอ้โห
ดีชมตัวเองให้เยอะ
ไอหมอนั่นอะเอาผมเป้าเอาผมเถอะผมเก่งนะครับเอา
เลือกใช่ไหม
ลุกลุกลุกไอหมอ
ไม่ใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ฉันว่ามันน่าจะเหลือเรานะฉันว่ามันน่าจะเหลือเรา
จะเอา
อะไรอ่ะ
เฮียไม่เก่งนะทุกคนเลยเอาหมอนั่นแล้วกัน โอ้ยค่อยๆเดินมา
เฮ้ยปัจจุบันอ่ะ อาจุบันอ่ะ
ปามีดเอือ ปามีดไม่ออกมือยืดขึ้นนะแต่มีดมันไม่ออกจากมือ
แปลกมาก เฮ้ยอะไรวะทำไมเหลือฉันน่ะอะไร
อยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วเหลือกันหนึ่งจเหลือกันสี่คน
อ่ะ มันไม่ไอ้นี่จริงๆนะเว้ยทุกคนเขากลัวเขาแพ้มากเลยอ่ะ
<laughs> เพื่อนผมไม่กลัวแพ้ว่ะ เฮ้ยไอ้หมอนี่ได้รู้
โอ้ยตานี้อย่างน้อยขอให้ได้ที่หนึ่งก็ได้อ่ะพูดตรงๆ
เอาว่ะเอาว่ะเอาเขาเลือกคุณผู้หญิง เชี่ยแล้วไงล่ะโหด
เชี่ยละ
สู้เลยปามีด เพื่อนผมมันปามีดไม่เปะเรียบร้อย
โอ้อะไรอ่ะ
อีน่าตู่คนนี้ชนะ อู้โน
อะไรวะ
ถ้าตายไอ้หมอเนี่ยเพื่อน
ชนะกับเขาสักครั้งไหนก็ไม่ได้
ผมอยู่ไหนนั่นไงอันนี้ไม่ใช่นี่ศพเพื่อนอยู่ไหนเอา โดนอะไรถึงตายอ่ะ
โดนฆ่ามั้ง
ตาย โดนอะไร
โดนควายขวิด
อย่าหันหูฟังมาทางนี้มาติดลิขสิทธิ์ไม่หูฟังนายอ่ะ
แกทำไมไอ้นี่มันขึ้นน่ะ
ไอ้ไหน
เอ้า
เอา ด่านต่อไปนี้คือโบสถ์ ว่าใครจะได้ลงไปในสนามเพื่อจะต่อสู้กัน
อะไรอะ อะไรอะ
เราต้องโหวตใครก็ได้คนหนึ่งไม่ เอ็งสามารถเลือกใครก็ได้ที่จะลงไปในสนามอ่ะก็กดใส่คนนั้นเลย
เอ้าทำไมไม่ได้อะ
เอา อะไรอ่ะ
เอ้ามันไอ้นี่ไม่ได้อะ
ต้องไปตีกับอีกคุณผู้หญิงคนนั้น
เอ้าเหรอ
ตายเหรอ
อืม
เชื่อเพื่อนผมตายผู้ชม อ๋อมันจะสุ่มคนลุกไปเรื่อยๆว่ะ อะไรอีนู่นดิ
และอีนั่นมันก็นั่งอยู่เฉยๆนะเว้ย
ต่อไปใครลุก กูว่ะ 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 สู้เขาไม่ได้อะอุตส่าห์ปามีดเลยอะ
ป้ามี่มันไปยังไงวะ
กดแช่ กดหน้าจอแช่ไว้ มันจะขึ้นไปลูกมันจะขึ้นลูกศรบอกอยู่ว่าให้จะปาไปตรงไหน ขอตัดไปถึงตอนเกมจบเลยนะ
ใช่ตัดไปเลยเว้ย
โอเคไปเลย
ไหนชิบหายเราก็มา จบเกมแล้วแหละเดี๋ยวไปเกมต่อไปกัน
ไปอีกสัก2เกมคลิปนี้จะหยุดนะคะท่านผู้ชม
ใช่แล้ว
เกมต่อไปนี้จะเป็นฆาตกร
เกลียดที่สุด
ใช่
เพราะฉันไม่เคยได้เป็นเลย
เคย ตอนที่ไปแอบซ้อมเล่นมา
ไม่เคย
<laughs> เคยเป็นหนึ่งครั้งมันก็ฆ่ากูตายด้วย ตอนไฟดับยิงตุป้องเลยเสียงอย่างดัง
เราจะไม่เปิดเผยดีกว่าว่าใครเป็น
ใช่อย่าเปิดเผย ใครเป็นวะ killer คือ ไฟมาแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะ
ยิงไม่ออก ฆาตกรยิงไม่ออกปะ ผมเป็นนะท่านผู้ชม อะไรไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น ใครเป็นนะโหวตดิ Among Us เป็น Among Us เป็นโหวตมันโหวต Among Us ระวังจะฟ้าผ่าดินแดนนะจ๊ะเปี้ยงเป็นไหม
หนู
ยิงไม่ออก
แกเป็นเหรอ
ไม่ <laughs> ใครเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเป็นคุณผู้หญิงเป็น
แกแหละไอ้ชั่ว
คุณผู้หญิง ผมโหวตคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเขาเป็นอ่ะ เชื่อผมเลยคุณผู้หญิงเขาเป็น ก็
ไม่แกบอกว่ามันยิงไม่ออก แม
อุ้ยอุ้ยใครตายนะผมไม่ได้ฆ่านะเดวิดนายนั่งข้างเขานายต้องเป็นคนฆ่าเขา
่
ไม่ใช่ใครเลยนอกจากเดวิดไอ้คนนั้นไอ้คนนั้น ถ้าจะโหวตนายเดวิด เรียบร้อย โอ้โห ใครค่ะ ไม่ใช่เดวิดแล้วใครอ่ะ นั่น ต้องเป็นคุณผู้หญิงคนนี้ คนนั่งนั่นแหละ เธอนั่งอยู่คนเดียวว่ะ เธออาจจะเป็น ก็เป็นได้ อ้าว
มันไม่ลงมาสักทีวะ แม่
อะไรไม่ได้ยิง ไม่ได้ยิงสักนิดเลยครับท่านผู้ชมครับ แล้วแค่นี้แล้ว คุณผู้หญิง อันนี้ไอหมอนี่ไอหมอนี่เป็น ไอหมอนี่ชี้อยู่เนี่ยมืออันสั้นๆเนี่ย ไอหมอนี่เป็น เห็นไหม
เกเป็น
อะไรเหรอไม่ได้ยิงสักหน่อยเลยปืนยิงไม่ออก ใครอะ ใคร โอ้คุณผู้หญิงคนนั้นเป็นอะ ใครอะ ผู้หญิงคนนี้ ไม่ผมไม่ได้เป็นนะอย่าโหวตผมไม่นะ
เย้
ฟ้าผ่า
ใช่เหรอวะ
เกมจบแล้วผมเป็นนะผู้ชม
เย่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 
ยิงอย่างเมามันเลย
เบ้ เบ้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 
โดนค่ะ โดนฟ้าผ่า แล้วนายเป็นใครเนี่ยหวัดดีเดวิด ฉันเป็นคนโหวตนายใช่ไหม เกมสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมก็ตัดไปเลย
They say you too kind, but I think that I love.